สิ่งที่เราไปรู้จักคนในโซเชียลมีเดียมันคือไม่มีความน่าเชื่อถือเลย แม้กระทั่งคนที่เราเคยคุยกันมาก่อน รู้จักกันมาก่อน คุยกันอยู่ทุกวัน เราก็ไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าวันรุ่งขึ้นเขาจะโดนแฮ็กไหม
นี่นี่นี่อย่างนี้คืออะไร callcenter ใช่ไหมต้องเจอต้องเจอสักครั้ง callcenter มาดูซิจะว่าไง
เพราะฉะนั้นต้องจำไว้ว่าเรื่องเงินเมื่อไหร่ก็ตามที่จะโอนให้ต้องมีการยืนยันตัวตน อย่าไปโอนให้เพราะว่าติดต่อมาทางโซเชียลมีเดียโดยเด็ดขาด คดีความเสียหายอันดับหนึ่งในประเทศไทยวันนี้ก็คือเรื่องของ อีคอมเมิร์ซ ซื้อขายของออนไลน์ไม่ได้ของหรือได้ของไม่ตรงปก อันนี้เป็นความเสียหายที่มีคนแจ้งมากที่สุด แต่ความเสียหายที่มีมูลค่ามากที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหลอกให้ลงทุน เดี๋ยวนี้จะใช้เรื่องของ Romance scam เข้ามาร่วมด้วย เราจึงเรียกว่าเป็น Hybrid scam ก็คือหลอกให้รัก หลอกให้หลง แล้วก็ไปลงทุนในแพลตฟอร์มปลอม หลอกให้โอนเงินจากบัญชีธนาคารในประเทศไทย ไปบัญชีม้าต่างๆนะครับอย่างรวดเร็วในที่สุดเงินมันก็จะออกไปที่คริปโตเคอเรนซีไปที่คนร้ายที่อยู่ต่างประเทศ แล้วในที่สุดเงินทุนพวกนี้มันก็จะกลับมาในประเทศไทยเรามาลงทุนที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มจีนเทา เพราะฉะนั้นเราก็เห็นความเชื่อมโยงว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มคนพวกนี้นะครับก็คือเป็นคนร้ายที่แท้จริง ที่เอาเงินมาลงทุนในประเทศไทยแต่จริงๆแล้วก็ได้มาจากการกระทำความผิดที่แบ่งหน้าที่กันทำงาน แอปพลิเคชันดูดเงินเนี่ยก็คือว่ามีการส่งลิงก์เข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส หลอกให้กดลิงก์ไปรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส รูปแบบใหม่เนี่ยที่เราจับกลุ่มได้ก็คือเป็นเรื่องของการปลอมเสาโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นเขาจึงสามารถปลอมเป็นใครก็ได้ แล้วแอปพลิเคชันดูดเงินตัวนี้มันสามารถที่จะข้ามเงื่อนไขต่างๆ ที่เราตั้งไว้ได้ เช่นในเรื่องของการรีโมทโทรศัพท์มือถือที่ทางแบงก์ตั้งเงื่อนไขไว้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการสแกนใบหน้าก็จะข้ามเงื่อนไขพวกนี้ไปได้ทั้งหมด เพราะมันคือการเอาแอปพลิเคชันของจริงมาดัดแปลง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลงเชื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน ตรงนี้เราก็จะตกเป็นเหยื่อ ถัดมาก็คือคนที่มีรายได้ปานกลาง จะโดนหลอกให้เรื่องของการไปทำงานออนไลน์ หลอกทำภารกิจ ไปกดลิงก์ ไปกดไลค์ ไปซื้อของมาทำสต็อก แล้วแต่ story เขาจะวางเรื่องไว้ก็คือจะมีพรีเซนเตอร์หน้าตาดี ชักชวนให้คนทั่วไปเนี่ยมาติดต่อพูดคุยด้วย การใช้โปรไฟล์ของคนที่มีหน้าตาดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายก็จะหลอกล่อได้ทั้งคู่ ทำยังไงก็ได้ให้คนมา add เป็นเพื่อนมาคุย แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการไปหลอกลงทุน ไปหลอกทำงาน คนที่มีรายได้น้อย ก็จะโดนหลอกในเรื่องของการหลอกให้ไปกู้เงิน เป็นแอปกู้เงิน แล้วก็เอาข้อมูลส่วนตัวไปต้องจ่ายค่าธรรมเนียม แต่ในที่สุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะกู้เงินได้จริง เวลาเราไปเจอพวก Facebook ปลอม หรือพวกโซเชียลมีเดียปลอมโปรไฟล์เนี่ยแล้วแจ้งมาที่เจ้าหน้าที่ เรามักจะแจ้งแค่ชื่อปลอมตรงนี้ แล้วก็มีรูปมาให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่อาจจะยังไม่เพียงพอที่จะให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้ สิ่งสำคัญเนี่ยนะครับที่อยากจะให้แนะนำก็คือว่าเก็บหน้าจอตรงนี้เอาไว้ ขอให้มันมีตัวชื่อเว็บด้วยนะครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะ ให้ปรากฏชื่อเว็บตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็คือเอาเมาส์นะครับ เอาเมาส์เนี่ยไปวางไว้ที่หน้าโปรไฟล์หรือตัวแบนเนอร์ตรงนี้นะครับ สังเกตดูพอเราเอาเมาส์ไปวางไว้มันจะมีตัว status bar มาข้างล่างเห็นไหมครับ status bar ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก็คือเป็นพวก Facebook ไอ ดี ต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถระบุได้ว่ามันมีตัวตนเขาอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ เราจะใช้ตรงนี้ในการยืนยันว่าภาพนี้ชื่อโปรไฟล์ปลอมตัวนี้คือตัว ไอ ดี นี้มันจะไม่ผิดตัว แต่ขอให้มีฐานความผิดชัดเจนนะครับ ว่าเขาไปใช้อะไรในการกระทำความผิด แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการกระทำความผิดที่ชัดเจนเนี่ย วันนี้เราทำได้ก็คือเรื่องของการช่วยในการรายงานเพื่อให้ปิด เจ้าตัวเองก็อาจจะต้องพยายามยกระดับเป็น Official